เห็นหน้าแฟนเก่า
โอ้ มาแล้วติอีเฒ่า
ยังบ่เฒ่าปานใดเด้นะ
มึงมาแล้วติฮะ มึงไปไสมา
เที่ยวบ้านหมู่
บ้านมุงไส กูถามมึงเบิดละคนเท่านี้มึงไปหาผัวเก่ามา มึงอย่ามาโกหกกูแม่นบ่
ฮะ
มึงไปหาผัวเก่ามา
เออข้อยก็ไปหาผัวเก่าอีหลีนั่นล่ะเฒ่า
นั่น นั่นนั่น มึงยอมรับเราเป็นบ่
ยอมรับ
มึงที่เฮ็ดจังซี่กับกู
ห่วยบ่เฮ็ดจังไหนบ่เฮ็ดจังไหนเจ้าฟังข่อยก่อนเจ้าฟังข่อยก่อนเด้อเฒ่า ข่อยสิบ่เฮ็ดจังซี่ได้จังไหน
เว้ามา
ปัดโธ่มันหยามข่อยเนาะมันขี่มอเตอร์ไซค์ไกลมาเฮ้ยอีสิรินภาได้ผัวใหม่ของหน่อยเว้ยอีสิรินภาได้ผัวใหม่ของหน่อยศูนย์ข่อยศูนย์ขึ้นเฒ่าข่อยศูนย์ขึ้น
บ่ยามวางเด้ มันเว้าชัดเลยติเฒ่า
ฮอต ข่อยศูนย์ขึ้นลุกฮึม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 เลย
มันคือรู้ว่าว่ากูของน้อยไหม
ไม่ข่อยก็ว่าอยู่สิล่ะ มึงรู้เองไหนผัวของหน่อย
เออ
มันว่าไปยังกูสิบ่รู้
เออ
บาดที่นี่เป็นหยังข่อยต้องไปพิสูจน์กับมันรู้บ่
เออ
ข่อยอยู่น้ำมันมาน่ะ กะสองสามปีนี่ล่ะเฒ่าแต่ข่อยเลิกกับเขามาโดนแล้ว
ที่
เสือกจำบ่ได้ว่าของมันน้อยหรือของมันใหญ่บาดที่เนี่ยเออ
ที่ มึงก็เลยไปพิสูจน์แม่นบ่
ว้าย
แล้วสรุปเป็นไง
พิสูจน์ได้แล้ว
เป็นไง
เปิดบังพิสูจน์ได้แล้ว
เป็นไงบัดนี้
เฮ้ยเฒ่าเอ้ย
สู้กูบ่ได้ซ้ำ
เบ้อ
<laughs> ดีมาก
สู้เจ้าบ่ได้
ดีมากเฮ็ดดีมากเลย
สู้เจ้าบ่ได้เฒ่าเอ้ย
เออเฮ็ดดีมากเลย
ข่อยพิสูจน์เลย
แมนมันต้องจังซั่น
เข้าห้องกับเข้าห้องกับมันสองคนเลยดิเฒ่าโอ
ที่แล้วเป็น้ไง
ฮะ
น้อย
น้อย
<laughs> ทำดีมาก
พี่พี่พี่ของผัวข่อย
<laughs>
ของมันซ้ำนี้ ข่อยว่าอุ้ยบักผากจงมึงเอ้ยซ้ำนิ้วก้อยนี่ก็สร้างมากล้าไหว้ผัวกูเนาะของผัวกูซ้ำแขนของผัวกูซ้ำแขน <laughs> อีหลีที่เท่า
แค่นั้นติ
ฮะ
แค่นั้นน่ะ
ข่อยกระดามันหลายเติบอยู่มึงจะหาว่าผัวกูนี่จะจักเทีย
เออมันต้องยังสั้นต้องสั่งสอนมัน
มึงจะหาว่าจักเทียเด้อบักสันดอนย่อมดีข่อยวางเสีย
ที่
เออ
โอ้
โอ้
มันต้องจังสั้น
ย เฒ่าเอ้ยว่ามันว่าอะไร
เออฮู้
ปากบ่ออก
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
มันปากบ่ออกมันเงียบเฮ็ดจื้อมันเงียบเฮ็ดจื้อ
เออ เออเออ เออกูก็เหนื่อยคือกันแล้ววะ ไปชนะแล้วล่ะเข้าบ้าน
<laughs>